ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะและเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ 97 ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะซึ่งในเทปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึกใหญ่ประจำเดือนพฤศจิกายนจากทางสมาคม AEW อย่างศึก Full Gear 2023 นั่นเองค่ะ คือถ้าหากว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยไม่ได้ดูแค่รายการ Wrestling Mode ของเราเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าดูไลฟ์ทำนายทายทักผลก่อนดูศึกใหญ่ต่างๆที่เราทำร่วมกันกับเพื่อนหลายๆคนด้วยแล้วเนี่ยจะพบว่ามันไม่บ่อยสักเท่าไหร่นักนะคะที่เราจะมีความมั่นใจว่าในหนึ่งศึกใหญ่เนี่ยแชมป์หญิงจะต้องมีการเปลี่ยนมือทุกเส้นอย่างแน่นอนเพราะมันก็ไม่บ่อยเหมือนกันนั่นแหละที่แชมป์หญิงจะมีการเปลี่ยนมือทุกเส้นแบบนั้นนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่กับศึก Full Gear ในปีนี้ของสมาคม AEW แล้วล่ะซึ่งเราเชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละว่าผลลัพธ์ของแต่ละแมตช์มวยปล้ำหญิงในศึก Full Gear ปีนี้จบลงยังไงนะคะในเมื่อมันถ่ายทอดสดไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วแต่เราเพิ่งจะมานั่งทำ recap แล้วก็รีวิวย้อนหลังในช่วงต้นเดือนธันวาคมแบบนี้นะคะยังไงเราก็ต้องขออภัยสำหรับความล่าช้าที่เกิดขึ้นด้วยแต่เดี๋ยวอีกเทปนึงเนี่ยก็จะตามมาแบบติดๆกันเลยนะคะซึ่งก็คือเทป recap แล้วก็รีวิวศึก Survivor Series 2023 นี้นี่เองนะคะก็ถ้ามันออกมาเมื่อไหร่ก็จะนับว่าเราไล่ตามทันไทม์ไลน์ปัจจุบันแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเหลืออีกแค่ไม่กี่ศึกใหญ่ส่งท้ายปี 2023 ไม่ว่าจะเป็นศึก Final Battle 2023 จากสมาคม Ring of Honor หรือว่าอีเวนต์พิเศษ Final Revolution ของสมาคม Impact ก็ตามประมาณนี้นะคะสำหรับปี 2023 นี้แต่ว่ากว่าที่จะไปถึงตรงนั้นกันเนี่ยเรากลับมาเข้าเรื่องของศึก Full Gear ในปีนี้กันก่อนดีกว่านะคะใช่ฮะถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับที่เราได้ตั้งความคาดหวังเอาไว้เป็นเหมือนกับที่เราได้ทำนายทายทักเอาไว้และเราก็ happy กับมันสุดๆเลยนะฮะแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพแมตช์แล้วก็แนวทางต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปอะไรยังไงอันนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์ไปด้วยกันสักหน่อยในช่วงถัดไปของรายการ Wrestling Mode เทปนี้กันดีกว่านะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นกันเนี่ยเราขออนุญาตแวะมาประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับงานประกาศผลรางวัล Wrestling Mode Year End Award 2023 ของปีนี้ประจำปีนี้นะคะแน่นอนนะคะว่าหลังจากนี้มันจะกลายเป็นธรรมเนียมประจำปีทุกๆปีแล้วเมื่อถึงเวลาสิ้นปีเมื่อไหร่เราก็จะมาแจกรางวัลให้กับวงการมวยปล้ำหญิงในเมื่อรายการของเรามันก็เกี่ยวกับมวยปล้ำหญิงอะเนาะซึ่งเราก็อยากจะเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังรายการ Wrestling Mode ทุกๆคนเนี่ยมาอันดับแรกเลยอยากจะให้มารับชมไลฟ์วันที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะเพราะว่าจะเป็นวันที่เราแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะทำการประกาศรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เข้าชิงของทุกสาขารางวัลในปีนี้แล้วนะคะและหลังจากที่ประกาศเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการเปิดโหวตทันทีเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะติดตามแบบใกล้ชิดว่าปีนี้จะมีใครเข้าชิงบ้างปีนี้สามารถโหวตใครได้บ้างอะไรยังไงสามารถมาดูไลฟ์ที่ช่อง The Catbian ของเราได้ในวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคมตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนมาโดยตลอดแล้วก็ต่อจากนี้ไปด้วยนะคะยังไงมาโหวตให้กันเยอะๆนะคะเพราะว่าทุกเสียงทุกคะแนนโหวตของทุกคนมีความหมายอย่างแน่นอน เอาละฮะสำหรับศึก Full Gear ในครั้งนี้ก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้วละฮะในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2023 นั่นเองฮะโดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนามเคียฟอรัมเมืองอิงเกิลวูดรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองฮะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Full Gear 2023 นะคะก็จะมีทั้งหมด 2 แมตช์ด้วยกันได้แก่แมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง AEW ระหว่างฮิคารุชิดะซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับ Toni Storm และแมตช์สามเศร้าชิงแชมป์ TBS ระหว่างคริสแตนแลนเดอร์ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับจูเลียฮาร์ตแล้วก็สกายบลูนั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะกับแมตช์แรกแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง AEW ระหว่างฮิคารุชิดะกับ Toni Storm นะคะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ Toni Storm สามารถเอาชนะฮิคารุชิดะไปได้ด้วยการเอาถาดเหล็กเนี่ยยัดตูดใช่ค่ะยัดตูดแล้วจึงค่อยใส่ท่า Hip Attack อัดเข้ากับฮิคารุชิดะที่กองอยู่ตรงมุมเวทีนะคะจนสามารถจับกดจนนับถึง3ไปได้จึงทำให้ Toni Storm เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ได้กลายเป็นแชมป์โลกหญิง AEW คนใหม่ไปนะคะหลังจากแมตช์มารายเมนะคะได้เดินนำช่อดอกไม้ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับ Toni Storm อีกด้วยนะคะซึ่งอันนี้น่าสนใจมากเลยนะว่ามันจะกลับกลายเป็นเนื้อเรื่องทำนองว่าเอ้ยแฟนคลับกับดาราสาวเป็นแฟนคลั่งเหมือนกับ storyline ของทริชตราตัสกับมิกกี้เจมส์เมื่อตอนนู้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราขออนุญาต สับแหลกแมตช์นี้ก่อน คือเราเข้าใจในความทีเล่นทีจริงไปจนถึงขั้นติดตลกของกิมมิค timeless ของโทนี่นะ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยคลิกกับกิมมิคนี้ แล้วก็ชอบกิมมิคนี้ด้วยซ้ำไปนะคะไอความเป็น parody ของมาริลินมอนโรอะแต่ทีนั้นก็เถอะเรากลับไม่ชอบความทีเล่นทีจริงของแมตช์นี้เอาซะเลยนะคะเราจะไม่ว่าอะไรเลยนะหากความทีเล่นที่จริงที่ว่าเนี่ยมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแมตช์นี้ไม่ใช่ว่าเป็นทั้งหมดของแมตช์นี้อะนะคะเหมือนกับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีการทำท่า close up ก่อนใส่ท่า hip attack to the corner อะไรแบบนี้มีการแบบว่าเอ้ยเอารองเท้าส้นสูงมาใช้หันเหเบี่ยงเบนความสนใจหรือว่าใช้ฉวยโอกาสอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งดีนะเข้ากับกิมมิคความเป็นดาราเก่าค้างฟ้าที่เสียสติดีซึ่งอันเนี้ยเราเข้าใจได้เพราะว่าเราเข้าใจในกิมมิคของมันตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีอยู่แล้วแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นในแมตช์นี้เนี่ยอันนี้เราค่อนข้างที่จะรับไม่ได้นะคะถามว่าแมตช์นี้มันมีช่วงที่ปล้ำแบบเป็นจริงเป็นจังบ้างไหมก็มีบ้างอะนะคะแต่ว่าน้อยเพราะว่าติดเล่นเกินไปมากกว่าเดี๋ยวก็เนี่ยแหละเอาส้นสูงออกมาเดี๋ยวก็เอาถาดเหล็กออกมาอะไรกันก็ไม่รู้ซึ่งมันไม่สมศักดิ์ศรีแล้วก็ความสามารถของนักมวยปล้ำหญิงทั้งสองคนในแมตช์นี้แบบโทนี่กับชิดะเลยอะด้วยศักยภาพของทั้งคู่อะยังไงมันก็สามารถรังสรรค์แมตช์ที่มีคุณภาพดีกว่านี้ออกมาได้อยู่แล้วอะฮะแต่ว่ามันกลับทำรูปแบบของแมตช์นี้ออกมาเป็นแบบเนี้ยคือบอกตามตรงเลยนะคะว่าเราผิดหวังมากและแน่นอนว่าต่อให้มันจะมีอะไรดีๆอยู่บ้างในตอนที่เราได้ดูแมตช์นี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ความทีเล่นทีจริงของแมตช์นี้นี่แหละรวมไปถึงความไม่สมเหตุสมผลต่างๆนานาที่มันได้เกิดขึ้นด้วยอ่ะมันก็ได้ทำการกลบอะไรดีๆที่ว่านั้นไปจนหมดสิ้นเลยอะฮะซึ่งไอตัวการสำคัญที่ว่าเนี่ยคือถ่านเหล็กที่โทนี่เอายัดตูดนั่นแหละแล้วเจ้ากรรมนะคะมันดันไหลออกมาจากตูดลงมาอยู่ที่ขาซะอย่างนั้นน่ะนะคะคือถ้ามองในแง่ของการเพิ่ม damage ให้กับท่าทางการโจมตีอันนี้เราเข้าใจได้นะแต่ถ้ามองในแง่ของความสมเหตุสมผลแล้วอ่ะเรารับไม่ได้จริงๆตอนจับกดกรรมการต้องไถลเข้ามานับโดยแกล้งทำเป็นว่ามองไม่เห็นไอ้ถาดนั้นที่มันไหลออกมาจากตูดเนี่ยเป็นอะไรที่ตลกชิบหายเลยนะคะคือถ้าเป็นงูเนี่ยงูฉกตายไปแล้วอ่ะคือไม่รู้สิฮะเราเชื่อว่าต่อให้กิมมิคมันจะปั่นมันจะเกรียนมันจะกวนตีนแค่ไหนอ่ะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าความจริงจังในแมตช์มันจะต้องลดลงไปด้วยหรือเปล่าอันแน่นอนคือไม่จริงจังไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมันต้องสนุกอะแต่นี่ก็แมตช์มันก็ไม่ได้สนุกด้วยซ้ำนึกออกใช่ไหมคือโอเค แน่นอนมันก็จะต้องมีการลดความเข้มข้นของการปล้ำลงไปบ้างแหละ เพื่อให้มันสมดุลกับกิมมิคอันนี้นะ แต่มันก็ไม่ใช่อะไรแบบนี้ไง นึกออกปะอย่างแมตช์ก่อนหน้านี้ของโทนี่ในตอนที่เป็นกิมมิค Timeless แล้วด้วยซ้ำอ่ะก็ยังทำออกมาได้ไม่ทุเรศขนาดนี้เลยนะ แล้วแบบนี้มันจะไปต่างอะไรกับแมตช์มวยปล้ำของสมาคม WWE ที่สมาคม AEW เคยดูถูกเอาไว้แต่พูดก็พูดไปเถอะก็อย่างน้อยมาเล่นกิมมิค Timeless ทำตัวผีบ้าผีบอแม่งก็ยังดีกว่าโดนพายปาหน้า แล้วเสนอหน้าไปชิงแชมป์ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้หรอก อย่างน้อยอันนี้แม่งก็ได้แชมป์ละกันวะคือเอาเข้าจริงไหมอ่ะสมาคมว้าว Women of Wrestling ที่แฟนมวยปล้ำหลายคนมองว่ามันเป็นมวยปล้ำกิ๊กก๊อกกิมมิกก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ยิ่งกว่ากิมมิกของโทนี่ในตอนนี้อีกนะ แต่แมตช์ของสมาคมว้าวบางแมตช์ก็ยังจริงจังมากกว่านี้แล้วก็สนุกมากกว่าแมตช์นี้เลยอ่ะส่วนผลลัพธ์ของแมตช์นี้ก็ตามนั้นฮะสำหรับเราแล้วชิดาก็เป็นเพียงแค่ transition แชมป์ที่มาถือแชมป์เพื่อรอวันเสียให้คนที่ควรจะถือมันจริงๆอีกทีหนึ่งนั่นแหละในเมื่อสถานการณ์ของหลีกหญิงสมาคม AEW มันตุปะตุเป๋ขนาดนี้นะฮะซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้อีกแล้วนอกจากโทนี่ที่กิมมิค Timeless มันสุกงอมหอมหวานเต็มที่แล้วนะฮะจนไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เธอไม่ได้ถือแชมป์โลกหญิง AEW แล้วล่ะฮะก็ต้องให้โทนี่ถือไปนั่นแหละให้เธอเป็นคนแบกหลีกหญิงต่อไปนั่นแหละคือถ้าไม่ใช่คนนี้แบกแล้วใครจะแบกได้อีกเราก็นึกไม่ออกแล้วจริงๆอะนะฮะคนที่มันจะมี progress ในกิมมิคของตัวเองได้ขนาดนี้คนที่มันจะซื้อใจคนดูได้มากขนาดนี้อะนะเพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2.5 ดาวด้วยกันนะคะ อ่ะเมื่อกี้ด่าไปเยอะแล้วเดี๋ยวแมตช์นี้เนี่ยเปลี่ยนอารมณ์กันเล็กน้อยนะคะมาชมกันบ้างกับแมตช์สามเศร้าชิงแชมป์ TBS ระหว่างคริสแตนเลนเดอร์จูเลียฮาร์ตแล้วก็สกายบลูนั่นเองฮะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะจูเลียฮาร์ตสามารถเอาชนะคริสแตนเลนเดอร์แล้วก็สกายบลูไปได้นะคะหลังจากที่คริสแตนเลนเดอร์เนี่ยได้จับสกายบลูใส่ท่า Saturday Night Fever แล้วจับกดทันทีนะคะแต่ว่าจูเลียฮาร์ตเนี่ยก็ได้เด้งเชือกเข้าไป clothesline ใส่คริสแตนเลนเดอร์จนกระเด็นแล้วฉวยโอกาสจับกดสกายบลูจนนับถึง3ได้สำเร็จซะเองนะคะทำให้จูเลียฮาร์ตเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ได้กลายเป็นแชมป์ TBS คนใหม่ไปทันทีนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยอาจจะสับไปซะเยอะแต่ว่าแมตช์นี้ อวยเยอะแน่นอนนะคะ เพราะถือว่าเป็นแมตช์ล้างตาจากแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง AEW เมื่อกี้นี้ได้เป็นอย่างดีเลยแหละ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่แมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ TBS เนี่ยมันน่าดูกว่ากันไปได้อะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะเพราะว่าแมตช์นี้เนี่ยมันดีกว่ากันแบบเห็นได้ชัดเลยจริงๆนะคะแมตช์นี้เป็นแมตช์สามเศร้าที่สนุกแบบสมน้ำสมเนื้อนะคะเหมาะสมแล้วกับความสามารถของนักมวยปล้ำหญิงทั้ง3คนในแมตช์นี้ความยาวของแมตช์เมื่อเทียบกันกับคุณภาพของแมตช์ก็นับว่าไม่น่าเกลียดนะคะสั้นกระชับได้ใจความแต่ก็กลมกล่อมลงตัวแล้วก็ยังกระจาย airtime ระหว่างนักมวยปล้ำหญิงทั้ง3คนในแมตช์นี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะไม่ทำให้เราผิดหวังเลยจริงๆกับแมตช์นี้และอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะที่แมตช์นี้เนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังเช่นเดียวกันคือเรื่องของความตื่นเต้นลุ้นระทึกแน่นอนนะคะว่าเราค่อนข้างจะมั่นใจเรื่องที่ว่าจูเลียเนี่ยจะต้องได้เป็นแชมป์คนใหม่หลังจากที่จบแมตช์นี้อย่างแน่นอนและยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกนะคะพอเห็นว่ามันกลายเป็นแมตช์สามเศร้าโดยการเพิ่มน้องฟ้าเข้ามาคือมันเป็น pattern ที่มองออกได้อย่างชัดเจนมากเลยทีเดียวละค่ะว่าน้องฟ้าเนี่ยจะต้องมาเป็นตัวนอนให้จูเลียกดจนชนะแล้วก็ได้แชมป์ไปซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะแต่ถึงอย่างนั้นแมตช์นี้ก็ประสบความสำเร็จในการทำให้เราลุ้นจนตัวโก่งในช่วงท้ายแมตช์ด้วยหลายๆจังหวะที่มันมีความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะพลิกผันกลายเป็นคริสหรือแม้แต่น้องฟ้าก็ยังได้เลยอะซึ่งไอ้แมตช์ที่เล่นกับความรู้สึกของคนดูแบบเราๆได้ดีขนาดนี้เนี่ยเราชอบนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราค่อนข้างจะประทับใจมากเลยนะคะเกี่ยวกับแมตช์นี้คือเรื่องของการหาบทสรุปแล้วก็แนวทางต่อจากนี้ให้กับนักมวยปล้ำหญิงแต่ละคนในแมตช์แน่นอนนะคะว่าจูเลียที่ได้กลายเป็นแชมป์คนใหม่ไปนั้นเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงในที่นี้เราจะไม่ขอพูดว่าเธอคือนักมวยปล้ำหญิงที่ดีที่สุดจึงเหมาะสมกับแชมป์เส้นนี้ที่สุดแต่เราจะขอพูดว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องกับคนที่ถูกต้องณตอนนี้ที่สุดแบบนี้ก็แล้วกันนะคะนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกกับผลลัพธ์ของแมตช์นี้กับการได้แชมป์ของจูเลียส่วนคริสที่ต่อให้เป็นคนเสียแชมป์แต่ก็ได้รับการปกป้องเป็นอย่างดีอย่างที่เธอสมควรจะได้รับนะคะเพราะเธอก็ไม่ได้เป็นคนที่โดนจับกดในแมตช์นี้เนาะแล้วก็แพ้ไปเพราะว่าโดนฉวยโอกาสแน่นอนนะคะว่าระยะเวลาในการถือแชมป์ของคริสเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานใกล้เคียงกันกับแชมป์คนที่แล้วอย่างเจดคากิลเลยแต่ว่าสำหรับเราแล้วนะคะมันทั้งดีงามกว่าแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเพราะภายในระยะเวลา100 กว่าวันที่เธอได้ถือแชมป์เส้นนี้มาเนี่ยเธอได้ช่วยยกระดับเข็มขัดเส้นนี้ด้วยแมตช์ป้องกันแชมป์คุณภาพดีหลายแมตช์เลยทีเดียว ซึ่งส่วนตัวแล้วอ่ะเราเป็นคนที่ถือคติว่าระหว่างถือแชมป์แบบยาวๆเลยเพื่อเอาตัวเลขสถิติไปงั้นแหละกับถือสั้นๆไม่ต้องนานมากแต่ว่าถือแล้วมันมีความหมายอ่ะเราเลือกถือสั้นแต่มีความหมายดีกว่านะฮะก็เหมือนกับการที่คริสมาถือแชมป์ TBS เส้นนี้แล้วมาช่วยยกระดับมันขึ้นมาแล้วก็ในระหว่างเดียวกันก็ช่วย build up ตัวของแชมป์คนถัดไปอย่างจูเลียขึ้นมาด้วยนั่นเองนั่นแหละฮะคือการถือแชมป์ที่มันมีความหมายและต่อให้มันจะสั้นแต่คนก็ยกย่องแล้วก็จดจำมันอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยถ้าถือยาวมากเกินไปจนน่าเบื่อเนี่ยบางทีจากที่เราเคยชอบนักมวยปล้ำคนนั้นเราอาจจะหน่ายไปเลยด้วยก็ได้นะคะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะน้องฟ้าที่โดนกดหรือความจริงควรจะเปลี่ยนไปเรียกว่าปอบผีฟ้าดีนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องเขาเข้าด้านมืดไปจนกู่ไม่กลับแล้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวของจูเลียกับน้องฟ้าคือมันน่าจะมีอะไรมากกว่าที่เห็นอย่างแน่นอนมันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีเรื่องราวต่อจากนี้ให้ได้เล่นอีกซึ่งเราอยากเห็นมากๆเลยนะคะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเล่นเนื้อเรื่องขยายปมปัญหาตรงนี้ต่อไปอะไรยังไงก็หวังว่ามันจะไม่เละก็แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ถูกใจเรามากในหลายๆแง่มุมด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของแมตช์ผลลัพธ์ของแมตช์การวาง storyline ในแมตช์รวมไปถึงความน่าสนใจแล้วก็ความน่าติดตามที่มีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับทั้งตัวของนักมวยปล้ำตัวเข็มขัดแชมป์แล้วก็ตัวของเนื้อเรื่องนะคะไม่มีอะไรน่าขัดใจเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3.5 ดาวด้วยกันนะคะ คือยังไงถ้าหากว่าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้รีวิวหรือว่าวิจารณ์แบบว่าละเอียดมากนะคะแบบท่าต่อท่าช็อตต่อช็อต spot ต่อ spot อะไรขนาดนั้นคือมันมีสาเหตุอยู่แหละฮะซึ่งเราไม่เคยพูดถึงเลยแต่เราคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงมันสักหน่อยก็แล้วกันคืออย่างนี้ฮะเราอะหงุดหงิดมากเลยนะกับสมาคมบางสมาคมที่ปล่อยรูปของแมตช์แต่ละแมตช์ในแต่ละศึกออกมาแบบว่าน้อยมากๆเลยอะฮะอย่างสมาคม AEW กับสมาคม NWA นี่คือตัวดีเลยอะแล้วมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีรูปประกอบในการเอามาใส่เวลาเราพูดถึงอะไรที่มันละเอียดมากๆอะไรแบบเนี้ยครั้นจะให้เราใช้ภาพซ้ำไปเรื่อยๆแม่งก็น่าเบื่อแต่ถ้าจะให้ไปนั่งแคปมาจากตัวแมตช์โดยตรงเองก็ขี้เกียจอีกอะฮะมันยุ่งยากอะมันใช้เวลานานเกินความจำเป็นเราไปจริงๆเพราะงั้นเราก็เลยพยายามจะทำให้มันสั้นแล้วก็กระชับเข้าไว้อะนะคะสำหรับ recap แล้วก็รีวิวของบางสมาคมที่ ปล่อยรูปประกอบออกมาน้อยเหลือเกิน แต่ก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังบางคนอาจจะชอบฟังอะไรที่มันสั้นกระชับมากกว่าแบบนี้จากเราก็ได้อะนะ ไม่รู้สิ ยังไงสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำอะไรเข้ามาได้นะ ว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไง คือยังไงเรามี plan ที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของรายการ Wrestling Mode สักเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่มันแตะเทปที่ 100 พอดี ซึ่งก็น่าจะภายในปีนี้คงได้เห็นอย่างแน่นอนในเมื่อนี่คือเทปที่ 97 แล้วเหลืออีกเพียงแค่ 2-3 เทปเท่านั้น ยังไงก็อยากจะให้ลองเปิดใจกับรูปแบบใหม่ของรายการด้วยนะคะ รอติดตามรับชมกันได้เลย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาล่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เหมือนเดิมเราขอแวะมาขอบคุณสำหรับสมาชิกคนที่ได้กด YouTube Membership สมัครเข้ามาให้กับเราทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับลูกแมวแมวบ้านหรือว่าแมวป่าก็ดี ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนรายการนี้แล้วก็รวมไปถึงรายการอื่นๆในเครือของ The Catbian ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณคือท่อน้ำเลี้ยงหลักของช่องเรารายการเราณตอนนี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian เอาไว้ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian สามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการโดเนททั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ทาง True Money Wallet นั่นเองค่ะหรือว่าจะใหม่ล่าสุดเลยสำหรับคนที่สนใจนะคะอยากจะสนับสนุนเข้ามาให้การแบบต่อเนื่องเป็นรายเดือนอะไรแบบนี้ ก็สามารถกดสมัครสมาชิก YouTube Membership ของช่องเราได้เช่นเดียวกันนะคะมีหลายระดับหลายราคายังไงถ้าสนใจสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะถ้ากดเข้ามากันเนี่ยเราจะรู้สึกขอบคุณมากๆเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ